มีคนในวงการบันเทิงไม่น้อยเลยนะคะที่มีความสามารถมากกว่าเรื่องของการแสดงเราก็จะได้เห็นหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีอาชีพที่แตกต่างออกไปด้วยมีอยู่คนนึงค่ะเธอหลงไหลในงานศิลปะนะคะถึงขั้นหันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้วก็ไปเรียนไปศึกษากันอย่างจริงจังไกลถึงต่างประเทศเลยคุณกริษฐาดีมีค่ะจะพาไปรู้จักเธอคนนั้นเป็นใครก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวมาคุยกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะแหมเจอคนนี้ที่คุณอภิยาบอกก็คือคนนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณทราย วรรณพร ฉิมบรรจงค่ะ คุณผู้ชมซึ่งห่างหายจากวงการบันเทิงไปถึง
ค่ะ
8 ปีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครจำได้จริงๆแล้วเธอก็เป็นนักแสดง
ค่ะ
ก็เล่นละครหลายเรื่องเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ผันตัวไปเป็นศิลปิน ด้วยความรักในงานศิลปะเนี่ยแหละ ไปเรียนต่อด้านศิลปะถึงอินเดียเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเธอกลับมาพร้อมกับผลงานชุดใหม่ ชื่อว่า My Body My Weapon ค่ะ แปลตรงตัวเลยก็คือร่างกายเนี่ยคืออาวุธนั่นเองก็สื่อสารเรื่องของผู้หญิงกับบทบาททางสังคมค่ะ
ค่ะ
ภาพวาดที่เปิดเผยสัดส่วนของหญิงสาวที่เห็นนี้นะคะ คุณทราย วรรณพรเนี่ยก็ตั้งใจวาดให้คล้ายพระแม่กาลีค่ะคุณผู้ชม เทพเจ้าที่แสดงถึงพลังอำนาจของสตรีผู้ปกป้องนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าในมือเนี่ยก็ถืออุปกรณ์ 4 อย่าง ก็จะมีพู่กัน ปืน ลูกระเบิด แล้วก็จานสี
ค่ะ
ก็เป็นความตั้งใจค่ะให้อุปกรณ์วาดภาพเนี่ยเป็นเหมือนอาวุธ เปรียบศิลปะเป็นอาวุธของศิลปินด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับใช้ผลงานสร้างสรรค์เนี่ยต่อสู้ให้ได้มาซึ่งเสรีภาพที่จะพูดถึงความจริงความรักและก็สันติภาพค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นผลงานนะคะใน My Body My Weapon ค่ะนิทรรศการแสดงเดี่ยวครั้งที่ 7 ของอดีตนักแสดงสาวคนนี้นั่นเองผันตัวมาเป็นศิลปินเต็มตัวค่ะ
ดูเธอยังคงใช้สีสดฉูดฉาดเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเหมือนเคยเห็นผลงานของเธออยู่
ใช่ก็จริงๆคุณทรายบอกเหมือนกันว่าไอ้สีฉูดฉาดเนี่ยก็คือเหมือนลดความเคร่งเครียดของเนื้อหาลงไปเพราะจริงๆเธอก็ตั้งใจพูดถึงแบบผู้หญิงแล้วก็การเมืองบทบาททางสังคมนะคุณกันดาผู้หญิงในภาพทั้ง8นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากคนนี้ค่ะอีรอมชามิลาชานุเป็นสตรีอินเดียนะคะที่มีบทบาทในการต่อสู้ทางการเมืองค่ะคุณผู้ชมโดยเขาประท้วงต่อต้านการใช้กฎหมายคุกคามเข่นฆ่าประชาชนต่างชาติพันธุ์ในรัฐมานิปูนะคะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียค่ะซึ่งก็ใช้สันติวิธีนี่แหละก็คือการอดอาหารทำมา 13 ปีแล้วค่ะแล้วก็ประกาศว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่ยอมถอนหน่วยงานออกจากพื้นที่หน่วยรบออกจากพื้นที่นะคะก็จะอดอาหารไปตลอด ใช่ซึ่งเรื่องของเธอนะคะก็ได้รับความสนใจไปทั่วโลกเหมือนกันนะคะแล้วก็มีหลายคนมอบรางวัลแบบด้านสันติภาพให้เธอเพราะว่าเธอใช้สันติวิธีก็ให้กำลังใจเธอมากมายค่ะตอนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็เข้าออกจากคุกแบบเข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นเลยนะคะใช่ก็เลยนำมาสู่ผลงานที่เป็นเธอเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจสู่ผลงานชิ้นนี้ค่ะ My Body My Weapon ของคุณทรายค่ะเดี๋ยวไปฟังคุณทรายพูดกันค่ะ
เรื่องของผู้หญิง เรื่องบทบาทของผู้หญิงในเวทีโลก เรื่องของ ผู้หญิงที่ต่อสู้เพื่อ สิทธิหรือว่าไม่ใช่แค่สิทธิของผู้หญิงนะ เพื่อสันติภาพ เพื่อสิทธิมนุษยชนของคนอื่น เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่อีรอมชามิล่าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของเราเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเขาเอง แต่เขาทนไม่ได้ที่เห็นพี่ชายเขาหรือเพื่อนบ้านเขาที่เป็นผู้ชายโดนฆ่าและ โดนทำร้าย
คุณอภิยาคุณการดาจะบอกว่าผลงานชุดนี้เนี่ยภาพที่เห็นอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นภาพที่อินเดียนะคะแต่ว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
My Body My Weapon เนี่ยก็ชื่อเดียวกันนี่แหละแต่ที่เอามาแสดงในประเทศไทยเนี่ยเป็นแนวคิดเดียวกับที่เคยไปโชว์ที่อินเดียมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่มหาวิทยาลัยวิศวภารตีค่ะที่เมืองชานตินิเกตันประเทศอินเดียนั่นเองที่คุณทรายเธอเนี่ยไปเรียนต่อทางด้านศิลปะมา2 ปีก็จบมาแล้วค่ะด้านสาขาจิตรกรรมฝาผนัง
ค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้นะคะก่อตั้งโดยท่านรพินทนาถตกอค่ะหรือรพินทนาถฐากูรที่คนไทยรู้จักกันเป็นนักปราชญ์คนสำคัญของอินเดียเลยนะคะนักเรียนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็นิยมไปเรียนศิลปะและก็ปรัชญากันที่นั่น
อืมค่ะ ค่ะ มิน่าเนาะถึงต้องถึงกับบินไปนะคะเออ
ใช่ค่ะ ก็มาที่ผลงานของคุณทรายกันบ้างดีกว่า My Body My Weapon ที่จัดแสดงที่อินเดียที่เห็นอยู่นี้นะคะก็มีทั้งวิดีโอ performance ค่ะประติมากรรมมี painting ที่เขียนบนสารีถึง 50 ผืนเลยทีเดียวก็สารีเนี่ยก็สื่อถึงสัญลักษณ์ความเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสเกลที่ใหญ่กว่าตอนที่เอามาโชว์ที่บ้านเรา
อืม
แต่ก็ดึงดูดความสนใจนะคะด้วยทางเข้านิทรรศการค่ะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้เนี่ยก็ทำเป็นช่องระหว่างขา
ค่ะ
นะคะคุณทรายเล่าว่ามีเสียงตอบกลับมาอย่างหลากหลายเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าน้อยมากที่จะมีศิลปินเนี่ยที่กล้าพูดเรื่องแบบเรื่องเพศหญิงในอินเดียนะคะเรียกร้องให้เพศหญิงอาจารย์เองก็หนักใจไม่น้อยค่ะตอนที่ไปเสนอผลงานตอนแรกๆนะคะคุณพิยาเพราะว่านอกจากเรื่องเพศแล้วเนี่ยมันก็ยังเชื่อมโยงกับเรื่องของการเมืองอินเดียด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อ้อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยอาจารย์ก็เปิดโอกาสให้ลองดูนะคะลองทำดูซึ่งผลตอบรับค่ะคุณผู้ชมดีพอสมควรเลยนะคะโดยเฉพาะผู้ชาย
ค่ะ
คุณชายเนี่ยบอกว่าผู้ชายบางคนบอกว่าชอบมากเพราะว่าสะท้อนแบบสังคมอินเดียได้ตรงมากคือเขาก็ไม่ค่อยเห็นใครที่สะท้อนเรื่องนี้เนาะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหันมามองผู้หญิงในบ้านตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
นะคะ ใจจริงเนี่ยคุณทรายก็อยากเอาผลงานชุดใหญ่เนี่ยแหละกลับมาโชว์ที่เมืองไทยแต่ว่าด้วยปัญหาที่แบบมันก็แบกมาทั้งหมดไม่ได้อะเนาะใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องเวลาแล้วก็สถานที่ด้วยนะคะเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คุณทรายก็ยังบอกว่าอยู่ที่อินเดียค่ะก็ถ้าไปอยู่ที่อินเดียในการใช้ชีวิตที่นั่นเนี่ยถ้าอยู่ที่อินเดียก็เหมือนอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้
ค่ะ อืม
นะคะแต่ว่าเมืองที่คุณทรายไปอยู่ค่ะคือเมืองสานตินิเกตันที่เธอไปอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆแต่เมืองนี้เนี่ยมีทั้งแบบนักกวีนักเขียนศิลปินมากมายเลยก็เป็นบรรยากาศแบบบรรยากาศน่ารักน่ารักคุณทรายก็ชอบนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเรียนของเธอเนี่ยก็มีการไปทำงานในสตูดิโอแล้วก็เรียนกับธรรมชาติด้วย
อ๋อค่ะ
ก็จะมีการแบบปั่นจักรยานนะคะปั่นจักรยานไปแบบเข้าหมู่บ้านไปสเก็ตภาพ
ค่ะ
แล้วก็ได้พบปะกับผู้คนนั่นเอง
ก็คือเหมือนเรียนรู้อยู่กับวิถีธรรมชาติวิถีชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ สังคมด้วยอย่างนี้
น่าจะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เกิดศิลปินดังๆหลายคนก็เพราะตรงนี้แหละเพราะเคยคุยกับใครก็ธรรมชาติเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจทั้งนั้นค่ะ
ใช่ค่ะคุณวิยาก็การได้ทำงานศิลปะทุกวันแบบนี้นะคะก็ส่งผลต่อผลงานของเธอเหมือนกันค่ะอย่างเรื่องลายเส้นเนี่ยคุณทรายบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่เธอวาดรูปคนเนี่ยเต็มตัวเป็นเหมือนแบบ
ค่ะ อ่า
figure คนเต็มตัวเธอบอกนะคะรวมถึงคำต่างๆที่ปรากฏในภาพอย่างที่เห็นเนี่ยก็เป็นบทกวีที่เธอแต่งขึ้นมาเองเลยแต่ว่าก็แต่งมอบให้อีรอนชามิล่าชานุนี่แหละหญิงสาวนักสู้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เธอนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งนอกจากจะได้เรียนด้านศิลปะแล้วนะคะคุณผู้ชมคุณทรายยังบอกว่าสิ่งที่ได้มากกว่าเทคนิคทางศิลปะนั่นก็คือการเปิดโลกใหม่ที่ต่างไปจากที่เคยค่ะ
ค่ะ
มีศิลปินมีนักศึกษามีคนมาจากหลากหลายประเทศคือคนต่างชาติเยอะมากแล้วมันก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ไทยอินเดียน ก็คือเป็นแบบ ทุกชาตินะคะยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยคืออยู่ด้วยกันเรียนศิลปะด้วยกันแล้วแบบ มันได้อะไรหลายอย่างอะค่ะโดยเฉพาะบรรยากาศที่ท่านตะกอสร้างไว้ที่สันตินิเกตันท่านรพินทนาถฐากูรที่คนไทยรู้จักคือมันเป็นอะไรที่แบบ ก็ยังต้องกลับไปอีก
ค่ะก็เห็นงานศิลปะของคุณทราย วรรณพรไปแล้วนะคะก็ถ้าใครยังจำได้เธอก็ฝากผลงานละครไว้เยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมีภาพละครมาให้ดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะนี่เป็นผลงานส่วนหนึ่งของเธอนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นผลงานละครทางช่อง7 เรื่องแม่ย่านางนะคะซุ้มสบันงาคู่เขยคู่ขวัญแม่นาคพระโขนงแล้วก็แสนแสบค่ะ
ค่ะ
สิดี ถ้าเกิดอะไรมานะ ก็มองไม่เห็น แต่ถ้าสว่างนะ เห็นหมดเลย
ตอนสาวๆนะคะ
และอะไรที่ว่าเนี่ยนะ
บทบาทการแสดงนี้ก็ ไม่แพ้งานศิลปะของเธอนะคะจำได้หลายเรื่องอยู่
มันอาจจะมาแต่
ผลงานภาพยนตร์ก็มีนะคะคุณผู้ชมเรื่องถนนนี้หัวใจข้าจองค่ะซึ่งจะบอกว่าคุณทรายเนี่ยถ้าย้อนไปเธอเข้าสู่วงการบันเทิงเลยก็ด้วยการเป็นผู้ชนะการประกวดมิสทีนไทยแลนด์เมื่อปี
ค่ะ อืม
2539 ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้โอกาสดีนะคะ จะทำอะไรก็รีบทำซะค่ะ เพราะว่าอาจจะไม่อยู่
ก็ถือว่าคุ้มนะคะเนี่ยได้ทำในหลายๆบทบาทในชีวิตด้วย
ใช่ค่ะต้องบอกว่าการแสดงของคุณทรายอย่างที่เห็นเนี่ยก็เป็นอดีตไปแล้วก็เธอบอกว่าคงไม่กลับไปเป็นนักแสดงแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าติดใจการทำงานศิลปะเนี่ยแหละจริงๆเธอบอกเหมือนกันว่าเหมือนมันไม่ใช่อาชีพการทำงานศิลปะเหมือนแบบลาออกก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะใช่ไหมทำในสิ่งที่รักกับทุกวันนี้แล้วก็เธอก็กระซิบมาเหมือนกันว่าต่อไปเนี่ยก็จะมีนิทรรศการที่จะจัดเป็นแบบนิทรรศการกลุ่มแต่ว่าไม่ได้จัดในแกลเลอรี่นะคะเป็นเหมือนการเอาศิลปะเนี่ยไปอยู่กับชุมชนเอาศิลปะไปหาคนดู
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็ตั้งใจจะเสนอเรื่องของปัญหาสังคมกรุงเทพนี่แหละก็ศิลปินแต่ละคนก็แบบอัดอั้นตันใจก็ปล่อยออกมาทางงานนี้นี่แหละเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่างานศิลปะชุดนี้จะจัดแสดงใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะMy Body My Weapon ใช่ไหมกันดาก็แสดงอยู่ที่หอศิลป์ค่ะหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ
28 กุมภาพันธ์นะคะ